สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็ มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามาถึงเรื่องของการเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปทำการต้มนะครับหลังจากที่เราไปทำการต้มมานั้นนะครับหลายๆท่านก็บอกสูตรนั้นสูตรนั้นสูตรนี้มาไม่ว่าจะเป็นต้มใส่ น้ำยาล้างแผงแอร์นะครับหรือ เพื่อนๆหลายๆท่านก็ทักเข้ามาถามว่าต้มแล้วมันสะอาดไหมมันเป็น สียังไงนะครับหลังจากที่เราทำการต้มไปนะครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ทำคลิปมาตอบเพื่อนๆนะว่าทำไมถึงต้องเอาคาร์บูเรเตอร์ไปต้มต้มแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ ก็การที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปทำการต้มเนี่ยนะครับเราไม่ได้ต้มเพื่อให้ผิวภายนอกมันสะอาดหรือว่าไม่ได้ต้มให้ผิวภายนอกมันเปลี่ยนสีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นเราจึงตัดประเด็นเรื่องของ การต้มนะครับแล้ว เราจะได้สีอะไรออกมานั้นอันนี้เราไม่พูดถึงเพราะว่า จุดประสงค์ของการที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับ ไปทำการต้มมันมีเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ในขณะที่เราใช้งานนะครับรถที่เป็นคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับรถบางคันไม่เป่ากรองบ้างละรถบางคันนะครับ ใส่ไส้กรองเทียมนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานมันจะดูดอากาศผ่านผ่านรูต่างๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าคาบูพวกนี้มันดูดอากาศเข้าไปตามรูพวกนี้เนาะ อ่าทีนี้นะครับเศษฝุ่นละอองนะครับต่างๆมันไปบวกกับไอน้ำมันที่มันเป่าย้อนออกมาทางคาร์บูเรเตอร์นะครับทีนี้มันตกตะกอนเป็นก้อนอยู่ข้างในนะครับมันตกตะกอนเป็นก้อนอยู่ข้างในเราก็คิดว่า อ่าเราก็คิดว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาที่เราล้างคาบูนะครับเวลาที่เราล้างคาบูส่วนมากเราก็จะเป่าลมเข้าใช่ไหม การเป่าลมเข้าไม่ได้หมายความว่านะครับการเป่าลมเข้าไม่ได้หมายความว่าเศษตะกอนที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะหลุดออกนะบางทีที่เราเป่าตามรูต่างๆภายในคาร์บูเรเตอร์พวกนี้ มันเป็นการเป่าดันเศษตะกอนเข้าไปเกาะอยู่ข้างในเป็นก้อนอัดแน่นอยู่ข้างในรูข้างในโพรงต่างๆนะครับทีนี้นะครับเวลาที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์ไปใช้เนี่ยนะครับเวลาที่เราคาร์บูเรเตอร์ไปใช้ รถมันจะมีปัญหาต่างๆตามหลังมาอึกอึกอักอักนะครับเขาเรียกว่าอาการรวนของคาร์บูเรเตอร์นะครับ อ่าตรงนี้ให้เราเข้าใจนะว่าการที่เราเอาไปต้มพอเราไปต้มปั๊บเนี่ย อ่า เวลาที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์ไปต้มเนาะ การที่เรานะครับเอาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปทำการต้มเนี่ยก็เพื่อว่าให้ อ่าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับมัน หดตัวขยายตัวนะครับตามความร้อนของเครื่องยนต์และ อ่าไม่ใช่ตามความร้อนของเครื่องยนต์ตามความร้อนของน้ำที่เราต้มนะครับทีนี้ นะครับเราอย่าลืมไปว่านะครับน้ำที่ร้อนเนี่ยมันจะ อ่าน้ำที่ร้อนนะครับมันจะแทรกซึมเข้าไปตามรูต่างๆภายในคาร์บูเรเตอร์ได้นะครับทีนี้ไอ้น้ำที่มันเดือดเนี่ยนะครับมันก็จะ อ่าเดือดออกมานะครับหรือว่าพุ่งเข้าไปตามรู ต่างๆภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับไปช่วยชะล้างนะครับ อาคราบสิ่งสกปรกต่างๆภายในคาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับเพราะว่าในภายในรูเนี่ยเราไม่สามารถเอาเข็มเข้าไปจิ้มเข้าไปแหย่ได้นะครับเพราะว่ารูมันเล็กจริงๆนะครับเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยเป็นนมหนูอยู่ด้านหน้าคาร์บูเรเตอร์เลยนะครับทุกท่านนะอ่าดังนั้นนะครับเราเข็มแหย่ไม่ได้เข็มเรามันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับเราจึงต้องใช้เทคนิคการต้มนะครับเพื่อเอาน้ำที่ร้อนไปไล่หรือว่าไปผลักดันเศษสิ่งสกปรกอยู่ภายในคาร์บูเรเตอร์ออกมานั่นเองนะครับทุกท่านนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์ไปต้มนะครับจาก ท่อทางเดินนะอันนี้ก็คือสมมุติขึ้นมานะจะจริงไม่จริงอันนี้ก็คอยว่าว่ากันแต่ว่าให้ไปลองดู นะให้ไปลองพิจารณาดูนะ เวลาที่รถเราใช้งานไปอากาศนะครับมันถูกดูดผ่านรูด้านหน้าคาร์บูเรเตอร์พวกนี้อากาศมันถูกดูดผ่านเข้าไปตรงนี้ ฝุ่นกับอากาศที่วิ่งด้วยความเร็วสูงผ่านรูพวกนี้เข้าไปมันทำให้รูตรงนี้มันสึกถูกต้องไหม อ่ารูพวกนี้อ่ามันสึกนะครับเราจะใช้ความร้อนในการต้ม ต้มเพื่ออะไรต้มเพื่อให้มันขยายตัวมันอาจจะขยายตัวมารอบทิศทางแล้วทำให้ท่อทางเดินอากาศมันเล็กลงนะครับอ่าจากเดิมมันเล็กอยู่แล้วพอมันใช้งานนานไปอากาศกับฝุ่นมันวิ่งผ่านมันสึกหรอมันขยายใหญ่ขึ้นทีนี้เราไปต้มมันอาจจะเล็กลงก็ได้นะครับเพราะว่ามันขยายตัวรอบทิศทางก็เหมือนเหมือนกันกับอ่าทำไมนะครับสายรถแต่งเขาถึงต้องเอา อ่าลูกสูบไปทำการต้มน้ำจระบีต้มเพื่อให้มันขยายตัวขึ้นแล้วก็ให้อ่าเนื้อจระบีนะมันซึมเข้าไปภายในเนื้อโลหะนั่นเองแล้วค่อยเอาไปทำการขัดใส่กระบอกสูบเพราะว่าเราต้องต้มให้มันขยายตัวขึ้นก่อนหรือเป็นเทคนิคง่ายๆเทคนิคอ่าช่าง อ่าสองจังหวะโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะช่างอ่าที่ทำรถโบราณโบราณเนี่ย นะครับเขาก็จะเอาลูกสูบเนี่ยไปเผาฟงเผาไฟเผาไฟแก๊สก่อนก่อนที่เขาจะเอาไปทำการวัดแล้วก็คว้านขัดนะอ่าเขาจะทำให้มันขยายตัวเต็มที่ก่อนแล้วมันจะไม่ขยาย อ่าตัวต่อไปอีกนะครับดังนั้นนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เรานะครับอ่า ใช้นะต้มแล้วมันขยายตัวจากรูสึกๆรูใหญ่ๆมันอาจจะเล็กลงก็ได้มันก็ มีความเสี่ยงด้วยต้มแล้วอาจจะพังไปเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ส่วนมากต้มแล้วมันจะมีอาการดีขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เหมือนกันนะ ลูกเร่งนี้มันสึกเนี่ยนะแต่ก่อนมันหลวมหลวมมากเลยตรงนี้พอเราไปต้มแล้วมันรู้สึกว่ามันฟิตขึ้นนะรู้สึกว่ามันฟิตขึ้นนะเอ่อตรงลูกเร่งเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันก็สึกนะเราไปต้มนะมันเสือตรงนี้รู้สึกว่ามันจะขยายเข้ามานะแล้วมันหดกลับคืนไม่หมดหรอกนะครับรู้สึกว่ามันจะฟิตขึ้นเดี๋ยวยังไงลองประกอบดูอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่เราเอาคาร์บูเรเตอร์ไปต้มเราไม่ได้ต้มเพื่อทำความสะอาดแต่เราไม่ได้ต้มเพื่อทำความสะอาดภายนอกแต่เราต้มเพื่อทำความสะอาดภายในรูนะครับที่มันอุดตันนี่แหละนะครับภายในรูอากาศต่างๆนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ